ตีกรอบรอบสนาม Sport Framing การแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ World Athletics ยู ทเวนตี้ Championship ที่กรุงลิมาประเทศเปรู ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ทีมกรีฑาเยาวชนไทยนำโดยเทพบิวภูริพลบุญสอนลมกรดหนุ่มวัยเพียง สิบแปด กะรัตเจ้าของสถิติประเทศไทยในการวิ่งระยะ หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร เจ้าของเหรียญเงินจากการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาที่เมืองหางโจวประเทศจีนนำทัพเข้าร่วมแข่งขันในคราวนี้ครับ โดยในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศชิงเหรียญทอง เทพบิวภูริพลบุญสอนดีกรีเจ้าของเหรียญเงินเอเชียนเกมส์ที่หางโจวอยู่ในลู่วิ่งที่ หก จากการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทำเวลาสถิติดีที่สุดครับ สิบจุดสามศูนย์ วินาที ส่วนสถิติที่ดีที่สุดของเจ้าบิวเป็นสถิติประเทศไทยด้วยนะครับก็คือ สิบจุดศูนย์หก วินาที ซึ่งดีเป็นอันดับที่สองเทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆในรอบชิงชนะเลิศที่ผ่านเข้ามาครับ โดยคู่แข่งรายอื่นๆนั้นก็มีลู่ที่สองครับเหอจิ้งเสียนจากจีน สถิติดีสุดของเจ้าตัวก็คือ สิบจุดศูนย์หก วินาทีเช่นกัน ลู่ที่สาม นาโอกิ นิชิโอกะจากญี่ปุ่น สิบจุดหนึ่งหนึ่ง วินาที ลู่สี่ บายันดาวาลาซาจากแอฟริกาใต้ ตัวเต็งสถิติที่ดีที่สุดครับก็คือ สิบจุดหนึ่งสาม วินาที ลู่ห้า ดีนเดร เดลี่จากจาเมกาสถิติ สิบจุดศูนย์แปด วินาที ลู่หก เทพบิวภูริพลบุญสอนสถิติ สิบจุดศูนย์หก วินาที ลู่เจ็ด แบรดลีย์ เอ็นโคอานาจากแอฟริกาใต้ สิบจุดศูนย์สาม วินาที ลู่แปด เท็ดดี้ วิลสันจากสหราชอาณาจักรสถิติ สิบจุดสองหก วินาที และลู่วิ่งที่เก้า แกรี่คาร์จากจาเมกาครับ อีกหนึ่งตัวเต็งสถิติที่สุดของเขาก็คือ สิบจุดศูนย์เจ็ด วินาทีครับ ผลปรากฏว่าในการวิ่งคราวนี้ บิวภูริพลแม้ว่าจะออกตัวได้ไม่ดีนัก แต่ก็ยังมาเร่งสปีดในช่วงท้าย เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สอง คว้าเหรียญเงินมาครองให้กับประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยในวงการกรีฑาโลกได้สำเร็จครับ สถิติก็คือ สิบจุดสองสอง วินาที โดยแชมป์เหรียญทองคราวนี้ชิงชนะเลิศเช้าเช่นเดียวกัน วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ ส่วนในเรื่องของมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมส์หรือว่าโอลิมปิกของผู้พิการที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งจัดขึ้นครั้งนี้เป็นพาราลิมปิกเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเมื่อคืนนี้ก็มีพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้ว ในปารีสเกมครั้งนี้มีนักกีฬาพาราลิมปิกเข้าร่วมชิงชัยทั้งสิ้นจาก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชาติ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดกีฬาให้ชิงชัยทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญทองด้วยกัน และเช่นเคยครับก็ได้รับเกียรติจากเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีของฝรั่งเศสมาร่วมงานเป็นประธานเช่นเคยครับ พิธีเปิดนั้นก็เริ่มต้นแบบง่ายๆครับด้วยขบวนพาเหรดจากประตูชัยนโปเลียนไปยังถนนชองเซลิเซ่ซึ่งทางเจ้าภาพฝรั่งเศสเน้นในเรื่องของการฉีกกฎการนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม มักจะเน้นให้ผู้คนออกมาเห็นอกเห็นใจ และต้องให้ความช่วยเหลือกับผู้พิการ ทั้งที่ความเป็นจริงนักกีฬาคนพิการเหล่านี้ต้องการที่ให้ทุกคนบนโลกใบนี้ ปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนกับคนปกติทั่วไป และมีชีวิตของคนพิการก็ไม่ได้มีเรื่องเศร้าแต่อย่างใดครับ เพราะว่าพวกเขายังคงมีความสุขในทุกๆวันกับการใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัว และได้มีโอกาสเล่นกีฬาเหมือนกับคนทั่วไปตามสิ่งที่ตนเองรัก ทีมชาติไทยของเราครับได้เลือกให้กับสองนักกีฬาต้นแบบที่ดี ทั้งน้องแววสายสุนีจะนะ นักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ และน้องฟิลอธิวัฒน์แพงเหนือ นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งรับหน้าที่เป็นผู้ที่ถือธงไตรรงค์ธงชาติไทยนำทัพนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเราลงสู่สนามในพิธีเปิด ซึ่งชุดพิธีการที่ทัพนักกีฬาพาราไทยนั้นสวมใส่นั้นก็ออกแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ของการว่าเตรียมทะยานพุ่งสู่ข้างหน้าสำหรับพาราลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ครับทัพนักกีฬาไทยได้โควต้าทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า คนจาก สิบห้า ชนิดกีฬา โดยนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยคว้าตั๋วไปแข่งขันปารีสเกมส์คราวนี้ก็ประกอบไปด้วย ยิงธนูกรีฑาวีลแชร์เรซซิ่งแบดมินตันบ็อกเซีย จักรยาน เรือแคนู เรือพาย วีลแชร์ฟันดาบ ยกน้ำหนัก ยิงปืน ว่ายน้ำ เทเบิลเทนนิส เทควันโด ยูโด และวีลแชร์เทนนิสครับ ซึ่งการแข่งขันกีฬาทุกประเภทนั้น ทุกคนต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ความทุ่มเทในการฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนักทีเดียว เพื่อที่จะมุ่งมั่นสู่เป้าหมายก็คือเหรียญรางวัลอันทรงเกียรติพาราลิมปิกเกมส์คราวนี้ เพราะว่านี่คือความภาคภูมิใจและการก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกาย อีกทั้งความสำเร็จของนักกีฬายังจะกลายเป็นแรงผลักดันแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ได้เห็นถึงความพยายามของพวกเขาอันน่ายกย่องสำหรับโตเกียวเกมส์ครั้งที่ผ่านมานะครับในพาราลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนั้นไทยเรากวาดมาได้ ห้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงินกับ แปด เหรียญทองแดงครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของวงการตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ก่อนจะปิดลงอย่างเป็นทางการที่ยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น สอง ทีมยักษ์ใหญ่ทั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็หงส์แดงลิเวอร์พูลครับก็เสริมทัพเอามาในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแหล่งข่าวชื่อดังฟาบริซิโอโรมาโนซึ่งเป็นนักข่าวใหญ่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดซื้อขายนักเตะยุโรปที่น่าเชื่อถือที่สุดคนหนึ่งและยังเป็นนักวิเคราะห์เกมลูกหนังระดับ tier ทู ออกมารายงานนะครับบอกว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวปั้นเกมและตัดเกมทีมชาติอุรุกวัยมาจาก เป แอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเรียบร้อยเพื่อจะร่วมวงศาคณาญาติบนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับทีมคนอื่นๆได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วในเวลานี้โดยที่เจ้าตัวได้เดินทางมาตรวจร่างกายแล้วก็ผ่านความฟิตไปเรียบร้อยแล้วโดยกองกลางวัย ยี่สิบสาม มีค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทครับบวกกับโบนัสเพิ่มเติมตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบ ล้านยูโรประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกสิบ ล้านยูโรนะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท อูกาเต้นั้นกำลังจะก้าวเข้ามาเป็นนักเตะรายที่ ห้า ในซัมเมอร์นี้ของพลพรรคปีศาจแดงต่อจากเลนี่โยโรโจโจเซ็กเซ่นุแซมาซาลาวี และก็มาไตเดลิกที่ดึงมาเสริมทัพก่อนหน้านี้ วันนี้ครับจึงขออนุญาตนำสถิติของอูกาเต้ผู้นี้มาเปรียบเทียบกับกาซิมิโร่และก็คอบบี้ไมนูซึ่งเป็นนักเตะที่ลงในตำแหน่งเดียวกันในการลงเล่นเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแน่นอนว่าการมาของโอกาเต้ย่อมจะส่งผลอย่างมากทีเดียวในการเบียดแย่งชิงตำแหน่งผู้เล่นกองกลางตัวตัดเกมตัวจริงในแดนกลางของทีมปีศาจแดงโดยตรงครับใครจะมีจุดเด่นจุดด้อยด้านไหนบ้างมาวิเคราะห์ให้ดูกันแบบชัดๆเลยครับถ้าพูดถึงจำนวนนัดและก็จำนวนนาทีที่ลงเล่นทั้งสามแข้งอยู่ในสนามนะครับน่าจะพอๆกันครับอูกาเต้ลงเล่นให้กับ เป แอสเช ไป สามสิบเจ็ด นัดรวมเวลาทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นาที ขณะที่กาเซเมโร่เล่นไป สามสิบสอง นัดให้กับแมนยู แต่มีเวลาได้โชว์ฝีเท้าอยู่นานกว่าก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นาที ขณะที่คอบบี้เมนูครับลงเล่นให้กับแมนยูที่เท่ากับอูกาเต้ แต่ว่าใช้เวลาอยู่ในสนามน้อยสุดครับก็คือ สองพันสี่ร้อยสาม นาที ส่วนอูกาเต้นั้นส่วนใหญ่นั้นมักจะเน้นเกมตัดเกมครับ แล้วก็ set play ในพื้นที่หลักของเขาให้กับปารีสมากกว่า ซึ่งยังไม่ค่อยมีโอกาสทำประตูให้กับทีมได้เลย ตรงกันข้ามกับทั้งกาเซเมโร่และก็คอบบี้เมนูที่ยิงให้กับต้นสังกัดปีศาจแดงไปแล้วคนละ ห้า ลูกเท่าๆกัน ส่วนจังหวะการจ่ายบอลทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมในการจบสกอร์ได้สำเร็จ อูกาเต้ทำไป สอง แอสซิสต์ กาเซเมโร่มากสุดครับ สาม ครั้ง ส่วนเมนูเพิ่งจะฉายแววเมื่อซีซั่นที่แล้ว ก็ทำไปได้เพียงแค่ หนึ่ง แอสซิสต์เท่านั้น ส่วนจังหวะการผ่านบอลได้ดี ทั้งอูกาเต้และก็กาเซเมโร่ดูจะสูสีกันมากทีเดียว คือผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมไปคนละ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าครั้ง ส่วนเมนูมีจังหวะผ่านบอลสำเร็จยังอยู่ที่หลัก เก้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งเท่านั้นเองครับ ซึ่งมาดูจากสถิติการผ่านบอลได้อย่างแม่นยำแล้ว อูกาเต้น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ เพราะว่ามีสถิติการจ่ายบอลที่เฉียบคมเฉียบขาดถึง เก้าสิบเอ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่เมนูแม้ว่าจะอายุอายุยังน้อยนะครับ แต่ก็กลับมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำกว่ากาเซมิโร่คือ แปดสิบหกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เทียบกับกาเซมิโร่ที่ทำได้เพียงแค่ แปดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าหากว่ามาเทียบกับผลงานแบบปอนต่อปอนตามตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ตัวรุกแล้ว กาเซมิโร่กลับสร้างสรรค์โอกาสในการจ่ายบอลให้เพื่อนลุ้นเข้าฮอสได้ดีที่สุดครับถึง ยี่สิบสอง ครั้ง รองลงมาก็คือคอบบี้เมนู สิบเก้า ครั้ง อูกาเต้นี่น้อยสุดครับ สิบสี่ ครั้ง แต่ถ้าหากว่าจะพิจารณาจากการตัดเกมแดนกลาง อูกาเต้นั้นกลับตอบโจทย์ของเอริกเทนฮากมากกว่า เพราะว่าสามารถเข้าสกัดตัดเกมคู่แข่งได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง ซึ่งดีกว่ากาเซมิโร่ที่ตัดเกมคู่แข่งได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้ง ขณะที่เมนูตัดเกมน้อยสุดครับแค่ หกสิบ ครั้งเท่านั้น ในขณะที่การตัดบอลได้สำเร็จนั้น ก็ยังคงต้องยกให้กับอูกาเต้ ซึ่งเหนือกว่ากันแบบคนละครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้ คือ สี่สิบแปด ครั้ง เหนือกว่าทั้งกาเซมิโร่และคอบบี้เมนูที่สกัดบอลได้ไปเพียงแค่คนละ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบหก ครั้งตามลำดับครับ ปิดท้ายที่จังหวะการเข้าปะทะคู่แข่งจะเห็นได้ว่าอูกาเต้นั้นแข็งแกร่งกว่าใครจริงๆ คือเข้าปะทะได้สำเร็จถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง ในขณะที่กาเซมิโร่ทำได้สำเร็จ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง และคอบบี้เมนู หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งครับ นอกจากนี้ก็ยังคงมีสถิติอื่นๆที่น่าสนใจก็คือจากการเปิดเผยตัวเลขสถิติการแย่งบอลและก็สกัดบอลมากที่สุดทั่วทุกลีกในทวีปยุโรปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาถึงปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม มีนักเตะที่แจ้งเกิดจากลีกสูงสุดของประเทศตนเอง คือของลีกโปรตุเกสติดสามอันดับแรกของยุโรปเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือมานูเอล อูกาเต้ผู้นี้แหละครับ รวมไปถึงเจาปาลินยา แล้วก็ฟลอเรนติโน ลุยส์ ทุกคนนั้นเป็นตัวหลักให้กับต้นสังกัดทั้งสิ้น ซึ่งมีสถิติที่น่าสนใจก็คือมานูเอล อูกาเต้นั้นติดอันดับหนึ่งของยุโรป โดยว่าที่กองกลางตัวรับคนใหม่ของแมนยูนับตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้ว เขาลงเล่นให้กับอดีตต้นสังกัดอย่าง สปอร์ติ้งลิสบอน ทุกรายการ สี่สิบเจ็ด นัด และต่อเนื่องในปีถัดมาครับ เล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมนของลีกเอิงฝรั่งเศส ทุกรายการ สามสิบเจ็ด นัด โดดเด่นในเรื่องของการแท็กเกิล แล้วก็จังหวะบอล แม้ว่าจะจ่ายบอลได้ไม่ค่อยเฉียบขาดเท่าที่ควร แต่สิ่งที่ทำได้ดีก็คือการแย่งบอลและก็สกัดบอลมากสุดของยุโรป ตัวเลขอยู่ที่ สี่ร้อยสาม ครั้ง ในขณะที่เจ้าปาลินยานับตั้งแต่ย้ายจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับทีมเจ้าสัวน้อยฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา เขาคือหนึ่งใน playmaker ที่ดีที่สุดในลีกร่วมกับกาเซมิโร่ของแมนยูลงเล่นให้กับอดีตต้นสังกัดทั้งสิ้นถึง แปดสิบ นัด ก่อนจะทำลายสถิติการแย่งบอลและก็สกัดบอลมากที่สุดติดอันดับ สอง ของยุโรป สามร้อยเก้าสิบสอง ครั้งด้วยกัน และปิดท้ายที่อันดับ สาม เป็นของฟลอเรนติโน รุยส์ดาวรุ่งชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม กะรัตเข้าสู่สังกัดเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง นัด ฤดูกาลล่าสุดครับเขาลงเล่นให้กับต้นสังกัดครบทั้ง สี่สิบเก้า นัด แม้ว่าจะเป็นตัวหลักในสโมสร แต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ค่อยได้รับโอกาสในทีมชาติเนื่องจากว่ายังมีรุ่นพี่อย่างเจ้าปาริญญาผู้นี้ขวางทางอยู่ แต่ว่าสถิติของฟลอเรนติโน ลุยส์นับว่ายังติด top three ของยุโรปในเวลานี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งครับมานูเอล อูกาเต้นั้นจะเดินทางมาที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับเพื่อเข้าร่วมตรวจร่างกายกับแมนยู โดยโรมาโน่เน้นย้ำว่าทีมปีศาจแดงคือสโมสรเดียวที่เจ้าตัวต้องการจะย้ายมาร่วมทีม และทีมดังในพรีเมียร์ลีกก็อยากจะได้ตัวเขาอย่างชัดเจนเช่นกัน ทั้งนี้แมนยูได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมานูเอล อูกาเต้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และวางตัวไว้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพครั้งนี้ โดยล่าสุดเพิ่งจะปล่อยตัวสกอตต์แม็กโทมิเนไปให้กับสโมสรนาโปลีของกาโชเซเรียอาอิตาลีครับ ปิดท้ายที่อีกหนึ่งข่าวใหญ่ครับจากสื่อดังคนเดิมเลยครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังจากอิตาเลียนคนนี้ก็ยืนยันว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของม้าลายยูเวนตุสมาเสริมถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับสำหรับค่าตัวการย้ายทีมของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีอยู่ที่ สิบสาม ล้านยูโร ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท นักเตะจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นเวลา สี่ ปีด้วยกัน โรมาโน่โพสต์ข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter บอกว่าเฟเดริโก เคียซ่าย้ายไปลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลง สิบสาม ล้านยูโร บวกกับ add-on อีกสัญญา สี่ ปีนะครับสำหรับเคียซ่าในการมาเป็นนักเตะใหม่ของหงแดงคราวนี้ ก็จะเดินทางมาตรวจร่างกายด้วย ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะรายที่สองของหงแดงที่เซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ต่อจากจอร์จี้ มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูมือกาวทีมชาติจอร์เจีย ที่ซื้อจากบาเลนเซียมาด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท บวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโร หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท แต่ว่าจะปล่อยให้กับค้างคาวบาเลนเซียต้นสังกัดเดิมยืมใช้งานไปก่อนในฤดูกาลนี้ ก่อนจะย้ายคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าครับและในวันพรุ่งนี้ผมก็จะมา preview สองคู่บิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้ของเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะ สองทีมยักษ์ใหญ่ ทั้งอาร์เซนอลรองแชมป์เก่ากับไบรตันทีมจ่าฝูง ที่ทั้งคู่เป็น สองใน สี่ ทีมที่ยังไร้พ่าย เก็บชัยชนะมารวดทั้ง สอง นัดแรกของฤดูกาล คู่นี้จะมาเจอกันเองครับตั้งแต่หัวค่ำวันเสาร์นี้เลยครับ ส่วนในวันอาทิตย์นั้นเป็นศึกวันแดงเดือดกลับมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป๋มาจากนาทีบาปโดนไบรตันยิงในช่วงทดเจ็บไปหนึ่งประตูต่อสองก็จะได้อูกาเต้มาเสริมทัพเล่นในบ้านครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจะเปิดบ้านรับมือหงแดงลิเวอร์พูลที่ได้เคียซ่ามาเสริมทัพเช่นเดียวกัน ทีมข่าวกีฬา V6 News รายงาน